กุ้งสุทธิราชพาลูกชายวิวิรดาเข้าเยี่ยมแม่จุกคำพูดหลานบีบหัวใจ เรียกว่าตอนนี้ตอนดูอาการกันวันต่อวันสำหรับวิวิรดาวงศ์เทวันน้องสาวของกุ้งสุทธิราช ที่ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลังป่วยเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต ซึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้วยี่สิบห้าวันอาการของวิวิรดายังคงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด สำหรับวิวิรดาวงศ์เทวันหรือวิพินวดีภูวะรุ่งเรืองหิรัญคือน้องสาวของกุ้งสุทธิราช วงศ์เทวันพระเอกลิเกและนักร้องลูกทุ่งชื่อดังล่าสุดกุ้งสุทธิราชพี่ชายได้พาลูกชายของวิวิรดามาเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาล พร้อมทั้งเผยคำพูดบีบหัวใจว่าให้แม่ตื่นมาไวๆลูกเขาก็ถามถึงแม่เขามันกระทันหันยังไม่ตั้งตัว เขาก็ยังไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ก็พาไปเยี่ยมรู้ว่าแค่หลับเขาก็คุยตื่นไวๆนะ ใจเราก็หล่นเหมือนกัน